ทุกคนดูดีสิ
อะไรเหรอน้องสุกัส
ผมอยากไปจังเลยครับพี่เมย์
พี่ก็อยากไปแต่ว่าแม่นะสิจะให้พวกเราไปกันหรือเปล่าเหอะ
เราก็อยากให้แม่รู้สิ
จริงด้วยงั้นไปพวกเราแอบไปกันเลยดีกว่า
ผมก็อยากไปเหมือนกันครับ
ไปกันไปกันไปกัน
เด็กๆหายไปไหนเนี่ยแม่เดินหาจนทั่วบ้านแล้วนะเมย์สุกัสไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยโอ้โหฮาร์เบอร์แลนด์เปิดใหม่ที่เดอะมอลล์บางแคใหญ่โตมากๆน่าเล่นจังเลย
พี่เมย์แม่มา
ตายแล้วทำไงดีอ่ะ พวกเรารีบแอบกันดีกว่า
อ้าวนั่นไงเด็กๆหนีไปไหนกันหมดล่ะ
แม่ไปแล้ว
พี่ว่าแม่คงไม่เห็นพวกเราหรอกเนี่ยแม่กลับบ้านไปแล้ว
พวกเรารีบกลับบ้านกันดีกว่า
จะรีบกลับไปไหนนี่มานี่เลย
โอ๊ยหนูเจ็บนะแม่
โอ้ สนุกมากเลย
แม่
คราวหน้าจะมาบอกแม่ดีๆนะไปเล่นกันต่อเลยเด็กๆแม่อยากเล่นที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ถ้าทุกคนอยากมาเล่นสนุกเหมือนพวกเรา อย่าลืมมาเล่นกันได้ที่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์เดอะมอลล์ไลฟ์สโตนบางแคนะคะ ไปกันดีกว่าไปด้วยรอด้วย